สวัสดีครับ วันนี้พาพี่พาน้องเชฟบัตพาพี่น้องมากินมาแซ่บครับ จุ จุเนื้องัวครับผม คำตาเหลียกเอาเป็นบ่ครับ อืม ครับ อืมอืม
บ้าอยู่ผู้เดียว
อืม
ก็หลายๆนั่งอยู่ผู้เดียว
อืม อืมครับอืมอืม ครับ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 อืม
ตั้งเครื่อง
ว่าที่อัน
หาเขา
เอามือเอาเนาะอย่าว่าต่อพี่น้องเอ้ยอืม
ก็ต้องออกไปนะครับ
อืม
ขณะนี้ได้เลิกงามยามดีนะครับอ่าฝ่ายเจ้าบ่าวก็จะได้แห่ขันหมากมายังบ้านอ่าเจ้าสาว
น้องแตงมาน้องแตง
นะครับ
เดี๋ยวว่าว่ายังขับไปเลย
อืมแซ่บๆครับผมนี่ครับ
เทสองสาม
เข้าไปเอื้อน